ถ้าเราจะคบกันอยู่บ้านใครบ้านมัน
อืม
คิดถึงก็มาหากัน เป็นอย่างนั้นเนี่ยมา 8 ปี
8 ปีเลยเหรอแม่
8 ปี เขาสม่ำเสมอมาก คือโทรเช้ากลางวันเย็นดึก โทรมางี้ตลอดทุกวัน
ตลอด ติดต่อได้ตลอด
เขาโทรมาหาเราทุกวัน พอย่างเข้าปีที่ 9 ปีที่ 9 เนี่ย เริ่มเหลือ 3 ครั้ง
อื
แล้วก็ 2 ครั้ง
ม
1 ครั้ง พอเหลือโทร 1 ครั้งเราก็เริ่มคิดละ มันต้องมีอะไรละ
ค่ะ
เขาต้องเปลี่ยนไป แต่ยังไม่คิดว่าเขาจะแต่งงาน
ฮะ
ไม่คิดว่าเขาจะแต่งงาน คิดว่าเขาอาจจะกำลังมีคนใหม่อยู่อะไรอย่างงี้นะ คือก่อนหน้านี้ที่คบกันมาเนี่ย เขาไปดูตัวเจ้าสาวทุกปี
อื
เขาเป็นลูกคนเดียว
ม ค่ะ
แล้วตระกูลใหญ่มาก รวยมาก
ค่ะ
แม่ก็อยากให้แต่งงานมีลูกหลาน เพราะมรดกมันเยอะ
ค่ะ
มันเยอะจริงๆ มหาศาลมาก ก็ มีบางปีที่เขาพาเราไปด้วย ไปดูตัวเจ้าสาว
ค่ะ
เพื่อให้ความแน่ใจว่าดูเฉยๆนะ ผมไม่แต่งเขาแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ตอนหลังเราก็ไม่ไป เพราะว่ามันดูน่าเกลียด เราก็ไม่ไป